ระยะที่ผมส่องนะครับ ตรงนั้นเกือบเกือบ 80 เมตรนะครับผม ส่องจากเจ้ากล้องยิงเร็วตัวนี้เลยนะครับผม Vision King แท้เลยนะครับตัวนี้ 100% เบิกร้านปืนวังบูรพานะครับ Vision King 1.25-5 คูณ 26 นะครับตัวนี้ ระยะส่องตั้งแต่ 5 เมตรจนถึง 80 เมตรนะครับ ดูดิครับโอ้โหชัดแจ๋วนะครับผม เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้นะครับ ไปกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V1 นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะพี่นะ วันนี้น้องจะเอาเจ้ากล้องยิงเร็วตัวนี้มารีวิวให้ดูนะพี่ นี่นะครับ Vision King 1.25-5 คูณ 26 นะครับ นี่นะครับโอ้โหสวยมากนะพี่ตัวนี้เส้นเล็งสวยมากนะครับ ตัวนี้ Vision King แท้นะครับ Vision King แท้เลย เบิกจากร้านปืนวังบูรพานะครับ ตัวนี้มีไฟ2สีนะพี่นะ นี่นะครับ ให้ดูก่อน ให้ดูรอบๆก่อนนะพี่นะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะโคตรสวยเลย สุดยอดมากพี่ตัวนี้ ดีไซน์เขาดีมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวของแถมก่อนเลยนะพี่นะ ของแถมนะครับ ก็จะมีนี่เลยผ้าเช็ดเลนพี่อย่างดีนะครับ แล้วก็คู่มือครับ คู่มือนี่เหลืองๆนะเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้เป็นคอท่อ 30 มิลนะพี่นะ ก็จะมีเป็นขาคอท่อ 30 มิลแถมไปให้นะพี่ 1 คู่นะ ตัวนี้เป็นราง 11 นะครับ ส่วนใครราง 20 แจ้งมาได้เลยนะพี่นะ แล้วก็นี่เลยครับ signature นะครับ ไฟฉายคาดหัวนะครับผม โคตรแจ๋ว แจ่มแจ้งเลยนะพี่นะ ตัวนี้ แล้วก็นี่เลยครับ ระดับน้ำตั้งกล้อง นี่สุดยอดนะครับ ของแถมจุกๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมมารีวิวเจ้ากล้องตัวนี้ให้ดูเลยนะพี่นะ ตัวนี้เป็นระบบปรับในนะครับพี่ ตัวนี้ระบบปรับในนะครับ เปิดฝาปรับนะครับ ตัวนี้นี่เลย นี่นะครับ พี่ปรับแค่ไหน พี่พอใจแค่ไหน แล้วพี่ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่ โอเค พอใจแค่ไหนพี่ก็ปิด แค่นั้นเองครับ บนล่างซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เปิดปิดไฟ นี่ เปิดปิดไฟนะพี่ นี่นะครับ มีไฟแดงกับไฟน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวน้องลงเป็นภาพนิ่งไว้ให้ดูดีกว่าเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปรับซูมนะพี่นี่ไกลๆปรับซูมนะครับนี่ ได้ตั้งแต่ 1.25 เท่าไปจนถึง กี่เท่าครับเรามาดูกันถึง 5 เท่านะพี่นะ ระยะส่องตัวนี้ก็ประมาณ 1 เมตรจนถึง 80 เมตรพี่ประมาณนั้น1 เมตรจนถึง 80 ก็ได้ 5 เมตรจนถึง 80 ก็ได้นะพี่นะ ตัวนี้นะครับ สวยมากนะพี่น้ำหนักไม่หนักเลยพี่ เบามากนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมวัดคร่าวๆนะครับตัวนี้ความยาวกล้องก็อยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะครับ ความยาวกล้องอยู่ที่ 11 นิ้ว ส่วนน้ำหนักนะครับตัวนี้น้ำหนัก 4.2 ขีดนะตัวนี้มาตรฐานกล้องยิงเร็วก็จะประมาณนี้นะพี่นะ ตัวนี้เลนใสระดับ HD เลยนะพี่นะ เลนใสระดับ HD อัดแก๊สกันฝ้ากันฝุ่นให้อย่างดีนะพี่นะโอ้ Vision King แท้ การันตีเลยนะพี่แบรนด์เขาก็การันตีอยู่แล้วนะครับ นะโด่งดังมา 20-30 ปีนะพี่ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะ ของเขาไว้ใจได้เลยนะพี่ของแท้ 100% นะครับเบิกร้านปืนวังบูรพา นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะพี่ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวน้องจะแปะ ID Line แปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับไว้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับพี่ ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับคนไหนที่รับชมจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องด้วยนะพี่นะ ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ